สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเรียนเลขกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็นใน อี พี สอง นะคะ ซึ่ง อี พี สอง คุณครูจะสอนในเรื่องของหลักการคูณนะคะ หลักการคูณเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียน จาก อี พี ที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูได้สอนในเรื่องของแผนภาพต้นไม้นะคะ การใช้แผนภาพต้นไม้นะคะ มันสามารถช่วยในการหาผลลัพธ์หรือจำนวนรูปแบบในการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ต่างๆ ที่สนใจจากผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่มีจำนวนไม่มากนัก ถ้ามันมีจำนวนที่มากนะคะ แผนภาพต้นไม้ก็จะค่อนข้างที่จะยุ่งยากและก็ไม่เหมาะสมทำให้การหาจำนวนวิธีนั้นช้านะคะเพื่อให้การหาจำนวนผลลัพธ์ทำได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วนะคะ เราสามารถใช้กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับในการแก้ปัญหานะคะ ทำได้โดยการพิจารณาวิธีการแก้ปัญหาประกอบด้วยขั้นตอนย่อยๆ ซึ่งต้องทำต่อเนื่องกัน แล้วนำจำนวนวิธีในขั้นตอนย่อยมาคูณกัน หลักการแบบนี้นะคะ หลักการนับเช่นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าหลักการคูณนั่นเอง ดังนั้นหลักการคูณเป็นอย่างไร เรามาดูหลักการคูณกันค่ะ หลักการคูณจะมีอยู่สองข้อนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง ถ้าต้องการทำงานสองอย่างโดยที่งานอย่างแรกทำได้ เอ็น หนึ่ง วิธี และในแต่ละวิธีที่เลือกทำงานอย่างแรกนี้ มีวิธีที่จะทำงานอย่างที่สองได้ เอ็น สอง วิธี จะทำงานทั้งสองอย่างนี้ได้นะคะจำนวนวิธีของมันเราก็สามารถนำ เอ็น หนึ่ง คูณกับ เอ็น สอง นั่นเองนะคะ ข้อที่สองถ้าต้องการทำงานอย่างหนึ่งมี เค ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งมีวิธีเลือกทำได้ เอ็น หนึ่ง วิธี ในแต่ละวิธีของขั้นตอนที่หนึ่งมีวิธีเลือกทำขั้นตอนที่สองได้ เอ็น สอง วิธีนะคะ ในแต่ละวิธีที่ทำงานขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองมีวิธีเลือกทำขั้นตอนที่สามได้ เอ็น สาม วิธี ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ เค นะคะซึ่งขั้นตอนที่ เค ก็สามารถทำได้ เอ็น เค วิธี ดังนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดที่จะเลือกทำงาน เค อย่างนะคะ เราก็สามารถหาจำนวนวิธีได้จากนำ เอ็น หนึ่ง คูณ เอ็น สอง คูณไปเรื่อยๆจนถึง เอ็น เค นั่นเองนะคะ ดังนั้นหลักการคูณเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างค่ะ เรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะนักเรียนในการรับสมัครพนักงานสองตำแหน่ง เป็นพนักงานหญิงหนึ่งตำแหน่ง พนักงานชายหนึ่งตำแหน่ง ถ้าผู้สมัครเป็นหญิงหกคน เป็นชายเก้าคน จะมีวิธีรับพนักงานแบบต่างๆได้กี่วิธีนะคะ ดังนั้นจากโจทย์นะคะ นักเรียนเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์นะคะ นักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ให้เราทำสิ่งใด นะคะแล้วให้เราทำอยู่กี่ขั้นตอนนะคะจากโจทย์เขาต้องการให้เรารับสมัครพนักงานอยู่สองตำแหน่งดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องหาพนักงานสองตำแหน่งซึ่งประกอบไปด้วยพนักงานหญิงและก็พนักงานชายนั่นเองจากนั้นก็ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าพนักงานหญิงเราสามารถเลือกรับได้กี่วิธีพนักงานชายเราสามารถเลือกรับได้กี่วิธีนะคะดังนั้นจากโจทย์เราก็สามารถทำได้อย่างนี้นะคะดังนั้นวิธีทำนักเรียนก็จะเห็นว่าเราสามารถเลือกรับพนักงานหญิงนะคะพนักงานหญิงมีมาสมัครอยู่หกคนดังนั้นเราก็เลือกรับพนักงานหญิงได้อยู่หกวิธีนั่นเองนะคะส่วนพนักงานชายนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าโจทย์มีผู้ชายอยู่เก้าคนนั่นก็หมายความว่าเราสามารถเลือกรับพนักงานชายได้เก้าวิธีนั่นเองนะคะดังนั้นจำนวนวิธีรับพนักงานแบบต่างๆนะคะเราก็นำจำนวนวิธีของขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเลือกรับพนักงานหญิงได้หกวิธีนะคะคูณกับขั้นตอนที่สองก็คือเลือกรับพนักงานชายได้เก้าวิธีนะคะดังนั้นจำนวนวิธีรับพนักงานแบบต่างๆเราก็จะได้ว่าหกคูณเก้าเท่ากับห้าสิบสี่วิธีนั่นเองนะคะดังนั้นตัวอย่างที่หนึ่งเราก็ตอบได้ว่าห้าสิบสี่วิธีนะคะต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองบอกว่ามีอาหารคาวอยู่สามชนิดนะคะคือข้าวผัดแหนมข้าวมันไก่และข้าวหมูแดงมีผลไม้สี่ชนิดนะคะก็คือแตงโมสับปะรดฝรั่งและมะม่วงจะเลือกรับประทานอาหารคาวหนึ่งชนิดและผลไม้หนึ่งชนิดได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์นะคะนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์เขาต้องการให้เราเลือกรับประทานอาหารคาวหนึ่งชนิดและก็ผลไม้หนึ่งชนิดนั่นก็แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องทำมีอยู่สองขั้นตอนนั่นเองนะคะก็คือขั้นตอนของการเลือกรับประทานอาหารคาวกับขั้นตอนของการเลือกรับประทานผลไม้จากนั้นนักเรียนก็มาวิเคราะห์ว่านะคะอาหารคาวเราสามารถเลือกได้อยู่กี่ชนิดนะคะผลไม้เราสามารถเลือกได้อยู่กี่ชนิดนะคะดังนั้นข้อนี้นะคะวิธีทำนักเรียนก็จะเห็นว่าอาหารคาวเนี่ยมันมีอยู่สามชนิดนะก็คือข้าวผัดแหนมข้าวมันไก่และข้าวหมูแดงดังนั้นเราสามารถเลือกรับประทานอาหารคาวได้อยู่สามวิธีนั่นเองนะคะต่อไปผลไม้จากโจทย์นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีแตงโมสับปะรดฝรั่งและก็มะม่วงนะคะนั่นก็แสดงว่าเราสามารถเลือกรับประทานผลไม้ได้สี่วิธีนั่นเองนะคะดังนั้นจำนวนวิธีเลือกรับประทานอาหารคาวและผลไม้นะคะเราก็จะได้ว่านำขั้นตอนที่หนึ่งก็คืออาหารคาวสามวิธี กับขั้นตอนที่สองก็คือเลือกผลไม้ได้สี่วิธีมาคูณกันเราก็จะได้ว่าสามคูณสี่เท่ากับสิบสองวิธีนะคะดังนั้นข้อนี้ก็สามารถเลือกรับประทานอาหารคาวหนึ่งชนิดและผลไม้หนึ่งชนิดได้ทั้งหมดสิบสองวิธีนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สามนะคะนักเรียนตัวอย่างที่สามนะคะเขาบอกว่าถ้าต้องการทำป้ายเพื่อแสดงแบบสีและขนาดของรองเท้ากีฬาหกแบบแต่ละแบบมีเจ็ดสีและแต่ละสีมีห้าขนาดจะต้องจัดทำป้ายที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่ป้ายจึงจะครบทุกแบบสีและขนาดนะคะจากโจทย์นะคะเขาต้องการให้เราจัดทำป้ายที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะว่าได้กี่ป้ายซึ่งแต่ละป้ายจะต้องมีครบทุกแบบทุกสีและก็ทุกขนาดนะคะเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์นักเรียนก็จะต้องวิเคราะห์โจทย์ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมีอยู่กี่ขั้นตอนนะคะดังนั้นป้ายของเรานั้นจะต้องมีทั้งแบบสีและขนาดนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องทำมีอยู่สามขั้นตอนนั่นเองนะคะก็คือขั้นตอนของการเลือกแบบขั้นตอนของการเลือกสีแล้วก็ขั้นตอนของการเลือกขนาดนั่นเองนะคะดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะคะวิธีทำนักเรียนก็จะเห็นว่ารองเท้ากีฬาเนี่ยโจทย์ให้มาทั้งหมดหกแบบนะคะและก็แต่ละแบบนั้นมีอยู่เจ็ดสีนะคะแล้วก็แต่ละสีนั้นก็จะมีอยู่ห้าขนาดนะคะดังนั้นจำนวนป้ายที่แสดงแบบสีและขนาดนะคะเราก็นำจำนวนวิธีของขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สามมาคูณกันนั่นเองนั่นก็แสดงว่าจำนวนป้ายที่แสดงแบบสีและขนาดจึงได้เท่ากับหกคูณเจ็ดคูณห้าซึ่งมีค่าเท่ากับสองร้อยสิบป้ายนั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ก็จึงตอบสองร้อยสิบป้ายนะคะต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สี่นะคะตัวอย่างที่สี่บอกว่าจงหาจำนวนวิธีที่จะนำตัวอักษรห้าตัวต่างกันจากคำว่า mathematics นะคะโดยที่ตัวอักษรห้าตัวขึ้นต้นด้วยสระและลงท้ายด้วยสระนะคะดังนั้นเขาต้องการให้เราเนี่ยนะคะนำตัวอักษรห้าตัวต่างกันนะคะจากคำว่า mathematics นะคะและก็ห้าตัวนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยสระลงท้ายด้วยสระนะคะดังนั้นเมื่อนักเรียนอ่านโจทย์นะคะนักเรียนก็มาพิจารณาคำว่า mathematics นะคะซึ่ง mathematics นั้นนะคะมันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ใช้ในการเขียนคำว่า mathematics ประกอบไปด้วยตัว M ตัว A ตัว T ตัว H ตัว E นะคะแล้วก็ตัว I ตัว C นั่นเองนะคะดังนั้นวิธีทำนะคะคำว่า mathematics นะคะใช้ตัวอักษรทั้งหมด เจ็ด ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัว M ตัว A ตัว T ตัว H ตัว E ตัว I และตัว C นั่นเองนะคะ ใน M A T H E I C เนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยตัวที่เป็นสระอยู่ สาม ตัว นั่นก็คือตัว A ตัว E และตัว I นะคะ จากโจทย์เขาต้องการให้เรานำตัวอักษร ห้า ตัวต่างกันนะคะ ดังนั้นตัวอักษร ห้า ตัวนะคะ คุณครูใช้แทนด้วยกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนรู้ว่ามันคือตัวอักษร ห้า ตัวนะนะคะ แต่เงื่อนไขบอกว่าขึ้นต้นด้วยสระลงท้ายด้วยสระนะคะ ดังนั้นตัวแรกจะต้องเป็นสระนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะต้องเป็นสระนั่นเอง ซึ่งสระของเราก็จะมีอยู่ สาม ตัว ก็คือตัว A ตัว E ตัว I ดังนั้นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็สามารถเลือกตัวอักษรได้ทั้งหมด สาม วิธีนั่นเอง ก็คือ A E I ใน A E I นี้คุณครูจะใส่แค่ หนึ่ง ตัวอักษรเท่านั้น ดังนั้นตำแหน่งสุดท้ายก็จะต้องเป็นสระใช้ตำแหน่งแรกไปแล้วนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายก็จะเหลืออยู่ สอง ตัวนั่นเองนะคะ จาก M A T H E I C นะคะ ครูวางตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ กับตำแหน่งสุดท้ายไป สอง ตัวนะคะ ซึ่งตัวอักษรเรามีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ ใช้ไปแล้ว สอง ตัว ดังนั้นตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเหลือตัวอักษรให้เลือกอยู่ ห้า นะคะ ใส่ไปหนึ่งตำแหน่งนี้ก็จะเหลืออยู่ สี่ นะคะ ใส่ไปอีกหนึ่งตำแหน่งนี้ก็จะเหลือตัวอักษรอยู่ สาม ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะจำนวนวิธีที่จะนำตัวอักษร ห้า ตัวต่างกันจากคำว่า mathematics นะคะ โดยที่ตัวอักษร ห้า ตัวขึ้นต้นด้วยสระและลงท้ายด้วยสระนะคะ เราก็สามารถหาได้จากนำ สาม คูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ นั่นก็แสดงว่าจำนวนวิธีในการนำตัวอักษร ห้า ตัวต่างกันนะคะ โดยขึ้นต้นด้วยสระและลงท้ายด้วยสระทำได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ วิธีนั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างที่ห้านะคะ ตัวอย่างที่ห้าโจทย์บอกว่าต้องการสร้างจำนวนที่มี สี่ หลัก โดยที่แต่ละหลักเลือกมาจากตัวเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด และ เก้า นะคะ เมื่อต้องการให้จำนวนที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนคี่ และแต่ละหลักใช้ตัวเลขไม่ซ้ำกันได้กี่จำนวนนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ว่าเขาต้องการให้เราทำสิ่งใดนะคะ สิ่งแรกเลยเขาต้องการให้เราสร้างจำนวนที่มี สี่ หลักนะคะ ดังนั้นเราต้องทำอยู่ สี่ ขั้นตอน เลข สี่ หลักก็จะประกอบไปด้วยหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันนั่นเองนะคะ แต่เลขที่เราสร้างสี่หลักนั้นจะต้องมาจากตัวเลขเหล่านี้ ก็คือจะต้องประกอบไปด้วยเลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด และเลขเก้า และเลขที่เราสร้างขึ้นนั้นจะต้องเป็นจำนวนคี่นะคะ แต่ละหลักของเราต้องไม่ซ้ำกันด้วย ดังนั้นทำอย่างไรนะคะ เขาให้สร้างเลขสี่หลัก สิ่งที่เราต้องทำต้องมีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะ ก็คือจะต้องมีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ สร้างจำนวนคี่นะคะ ดังนั้นจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราจะดูที่หลักหน่วยเป็นหลักนะคะ หลักหน่วยของเราเป็นเลขคี่ จำนวนนั้นก็จะเป็นจำนวนคี่นะคะ ดังนั้นวิธีการสร้างเราก็ต้องสร้างหลักหน่วยก่อน เขาให้สร้างจำนวนคี่ก็แสดงว่าหลักหน่วยของเราต้องเป็นจำนวนคี่นั่นเองนะคะ ดังนั้น ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า เลขที่เป็นเลขคี่ก็จะประกอบไปด้วย สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ มีอยู่สี่ตัวก็คือ สาม ห้า เจ็ด และ เก้า ดังนั้นหลักหน่วยของเราก็จะเลือกได้ทั้งหมด สี่ วิธีนั่นเอง เมื่อสร้างหลักหน่วยเสร็จแล้วให้นักเรียนมาพิจารณาที่หลักพันนะคะ หลักพันของเรานะคะ จะเป็นได้ทุกตัวยกเว้นศูนย์พันนั่นเองนะคะ ดังนั้นหลักพันของเราสามารถเป็นได้ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด และ เก้า นะคะ แต่เราใส่หลักหน่วยไปแล้ว หนึ่ง นะคะ ดังนั้น สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า มันมีอยู่ หก ตัวนะคะ สร้างหลักหน่วยไปแล้ว หนึ่ง ตัว ดังนั้นหลักพันของเราก็จะเลือกได้ ห้า วิธีนั่นเองนะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าหลักร้อยและหลักสิบเหลือหลักร้อยและหลักสิบ เราใช้หลักหน่วยไป หนึ่ง หลักพันไป หนึ่ง จากตัวเลขของเรา ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า มันมีทั้งหมด เจ็ด ตัว ใช้ไปแล้ว สอง ตัวนะคะ ดังนั้นหลักร้อยของเราก็จะเหลือตัวเลขให้เราเลือกอยู่ ห้า ตัวนั่นเองนะคะ สร้างหลักร้อยไป หนึ่ง ตัว หลักสิบก็จะเหลืออยู่ สี่ ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีสร้างจำนวนที่มี สี่ หลักเป็นจำนวนคี่ และแต่ละหลักใช้ตัวเลขไม่ซ้ำกันนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยนำ ห้า คูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย จำนวนนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ สี่ร้อย จำนวนนั่นเองนะคะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักการคูณมากขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนจะต้องหมั่นฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ การทำแบบฝึกหัดมากๆนะคะ จะทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นนักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบฝึกเสริมทักษะที่สองนะคะ ไปฝึกทำกันได้นะคะ นักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักการคูณมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูก็ขอพบปะกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ